สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่งแล้วจ้า เจ้าสาวสวยมาก ส่องบรรยากาศ วิวาห์หวาน ฝ้าย นิชานันท์ เพื่อนคนบันเทิงร่วมยินดีเพียบ ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพโมเมนต์หวานๆ ของนักแสดงสาว ฝ้าย นิชานันท์ ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงาน ริมทะเลสุดโรแมนติกไปแล้ว ตามด้วยภาพควงแขนถ่ายพรีเวดดิ้งแสนหวาน ล่าสุด สิบแปด มิถุนายน เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของฝ้าย ควงแขนคุณวยูเข้าพิธีวิวาห์ในช่วงเช้า สวมแหวนเป็นที่เรียบร้อย ณ โฟร์ซีซั่นโฮเทล โดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความอบอุ่นจากครอบครัว เพื่อนสนิท ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีกับฝ้าย นิชานันท์และคุณวยูด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ